โอ้โหดูขาดิ โอ
Mal
้
bis da, bis da oben, bis dort.
เต็มเลย อากาศวันนี้ อบอ้าวมากเลยค่ะ สุดยอดโอ้โหนี่ ดูเห็ดค่ะ เห็ดยานะนี่ เต็มขอนไม้เลยต้นไม้นะ
Der ist abgefressen da. Der sieht fresh aus.
เห็ดไข่มุกค่ะ
Okay. Einigermaßen.
ดอกแรก ของวันนี้ค่ะ
Der ist gefressen da.
อันนี้ยังไม่ได้โผล่มาเลยก็โดนกินแล้วนะคะ
Da geht's noch. Komische. Hast du gesehen? Das Ei.
เสีย
Der ist kaputt, der ist fett. Oh, der aus dem Lehm rauskommt, das ist schon krass, hä?
โอ้โหดูขาดิ ว้าวสวยมากพี่ไมค์
Mhm.
พี่ไมค์เขาบอกว่า เขาเจอเห็ดแชมปิญองโอ้ย โอ้โหหลายดอกเลยนะพี่ไม้นั่นด้วยใหญ่เลยนี่ เนี่ยฮะโอ้อันนี้ใหญ่แล้ว กินไม่ได้แล้วมั้งคะนี่ ว้าว ดอกนู่นสวยใช่นะดอกนู่นเพิ่งออก
Mhm. Ja, auch. Der ist schon alt da, hä? Der mal schauen.
ไหนดูโอ้โหยังอ่อนอยู่นะคะนี่ ถ้าเป็นสีชมพูแบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยยังอ่อนอยู่นะคะถ้าสีเข้มแปลว่าแก่ค่ะนี่ยังกินได้อยู่นะ
Ja, machen wir.
ใช่หรือเปล่า ลองลูบดูดิดม ใช่ไหม
Ja, schmeckt schon.
เขาจะมีกลิ่นหอมนะคะทุกคน เดี๋ยว ดอกนี้ยังอ่อนอยู่เลยนะ สวยเลยแหละ
Das ist nicht zu.
ว้าวยังปิดเลยยังไม่เปิดเลยเห็นปะคะนี่ คู่แฝดเขาอะค่ะ นี่ตรงนี้ เห็นปะเป็นสีชมพูไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าอ่อนๆคู่แฝดเขาอะค่ะ ตัดขาเขาอะแล้วขาเขาจะเหลืองนะคะ แล้วกลิ่นเขาก็จะเหม็นเหมือนน้ำยาเลยนะคะ นี่ไม่เหลืองเลยเห็นปะ คู่แฝดเขาจะเหลืองมาก หอมอันนี้หอมหอมหวานๆนะคะ
Das hast du gesehen,
ยาเห็นแล้วนั้นใหญ่ดอกนั้น
Das ist einfach gestorben. Letztes Mal hätten doch die auch gesehen, nicht?
ไม่รู้เดินผ่านมาป่ะล่ะ นี่ดอกนึงค่ะดิ
Ah ja.
โอ้ยนี่ก็มีนี่ นี่ก็คงแก่แล้วพี่ไมค์ดูดิ ดูอีกนะเนี่ยไม่แน่อาจจะมีอีกนะ
Schön.
หอมมาก
Mhm.
หอม มีปะ ไม่แน่นะพี่ไมค์ อาจจะมีอีก นี่เห็นปะเนี่ยดอกใหญ่มากเลยนะดอกนี้ นี่ นี่กบหรือเขียดฝรั่งนะคะ ดูสิตัวใหญ่เลยนะ <laughs> น่ารัก ไม่กระโดดละ
Ja.
อุ้ย Frauentäubling ดิน นู่นอะไรอ่ะเหลืองๆนู่นอ่ะ ใช่เห็ดนั่นป่ะ
Wie die, was ich gesagt habe.
ยัง ใช่ป่ะ
Das ist auch so einer wie der da.
ฮะ
Das ist die gleiche.
เนี่ย ไม่ใช่อ่ะ
Der.
Goldröhrling ist das?
So. Da Lerche.
Ja, look. เห็ดผึ้งทองค่ะ
Was kann Lerche?
เห็ดไข่มุกค่ะ โอ้โหขาดูค่ะ แต่หัวน่าจะดีอยู่นะ กิ่ง
Abgefressen mitnehmen, da lassen.
โอ้โห ดูดอกนี้ค่ะทั้งทุกคน ดูดิ ใหญ่มากเลยนะ ดอกนี้ โอ้ย นี่ มีดอกหนึ่งขึ้นมาใหม่นะคะ
Nein, das ist aber schon üblich da.
นี่ สวยเลย ใหญ่มาก <laughs>
Da lassen, hä?
แก่แล้วก็เสียทั้งสองดอกเลยค่ะ
Ja, die sind wohl 2 Tage nicht da gewesen. Aber eben, kommen raus und sind schon verwurmt, hä?
Ja, sind wirklich neu,ฮะ
Ja. Weißt du, die schnell gewachsen sind, 2 Tage.
ชนิดกระดมากเมื่อ3วันมาดูนะคะ ยังไม่มีโผล่เลยนะคะ โผล่มาเร็วมาก
Hure hart.
แชมปิญองค่ะ โอ้ สวย
Die haben nie Würmer, das ist schon gut. Ui, ui, schau mal, kommt schon
โอ้โห ตัวอะไรออกมาเต็มเลย
raus.
โอ้สวย
Oh, nicht schlecht. Gar nicht getraut, zum mehr runtergehen. <laughs> Das war gut gewesen, so viele Viecher gekommen sind. Das ist auch schon ein Stück da. Riesig, hä?
<laughs> ผึ้งขาแดง ตัวนี้ดอกใหญ่ นี่ดอกเล็ก เพิ่งขึ้น โอ้โห สวยมากนะ
Ah. Hat nochmal geworfen da. Und da nicht da, da nicht geblüht.
สวยมากนะคะ ดอกไม้ ดูค่ะ เยอะเลยนะตรงนี้ เป็นดอกไม้ที่มีพิษนะคะ ดูค่ะนี่ สวยเลย สวยมากเลยนะ เอาเพิ่งมาพอดี นี่ดูดิ สวยมากเลยอะเยอะเลยนะ โอ้ ดูต้นนี้ค่ะ สวยมากเลยนะทุกคน นี่ สูงมากเลย
Wie groß das ist.
ดูดิ สวยมากเลยนะ สวยจังเลย เหมือนกล้วยไม้เลยเนาะ นี่ ผึ้งขาแดง โอ้ยนะ เห็นไหมบ่ เจอเห็ดไข่มุก
Ja, und da. Ganz frisch.
เสียไม่ต้องเอากลับบ้านเลยอะ ได้กลิ่นตั้งแต่ไกลเลยนะคะนี่ค่ะ เหม็นมากนะคะนี่ นี่โผล่มาแล้วนะคะ
ออกมาจากไข่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เห็ดโมเรนเหม็นค่ะ นี่
Böse.
แล้วนี่ กำลังโผล่นะไข่
Jetzt musst du nicht saufen, weil du dann abgehauen bist. Nö.
นี่อันนี้ลูกเล็ก
Eben nicht.
นี่ลูกนึง
Ja, ist klar, das ist schon halb zwei Stück da.
โอ้ยสอง
Kommt schon raus, schau, das ist schon weich.
ว้าว
แตกแล้วนะคะ
ว้าว
จะเป็นเห็ดที่เหม็นมากเลยนะคะ ถ้าเขาโผล่ออกมาจากไข่อะค่ะ
สวยฮะ
Mhm.
จะเอาอะไรหนู ฮะ หิวน้ำใช่ไหม วิ่งไล่สัตว์ ไล่กวางเมื่อกี้นี่ หิวใหญ่เลยนี่ เหนื่อยเลยใช่ไหม อีกป่ะ พอแล้วเหรอ นี่ค่ะเอาน้ำเข้าไปต่อได้ บีบเข้าไปต่อนะคะ พอแล้ว เลอะ
Das war schon einer so, hä?
นู่นเลยนะนู่นเลยดอกนึงน่ะตรงนั้นน่ะ
Ja, da.
ต้องใส่เสียแล้วจ้ะ บัว
Das ist noch okay, so, hä? Ist halt schon offen. Ja. Ja, das ist noch gesagt, mit der Mutter, das ist wieder voran.
โชว์
ขับรถไปดูป่าอื่นกันค่ะ จะไปดูเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ ว่าเขาขึ้นมาอีกหรือเปล่า ป่านี้ไม่เจอเห็ดแล้วนะคะ มาถึงอีกป่าหนึ่งแล้วนะคะ ไปดูด้วยกันเลยนะคะ ว่ามีเห็ดผึ้งแม่มดให้เราเก็บเหลือหรือเปล่า
Pflanzen da, hä? Sehen wir überall.
ใครเจอเห็ดก่อนพี่ไมค์โอ้นี่ไงดอกหนึ่ง โอ้ยนี่โอ้โหนี่ พี่ไมค์ โอ้โห นี่ดูดิพี่ไมค์
เจอแล้วนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ
Finger, hä?
เยอะ
Ja. Schon lange nicht mehr so viel gehabt, hä?
เห็ดปลวกฝรั่งค่ะ
ไม่ได้เจอนานแล้วนะคะ เห็ดปลวกฝรั่ง
ดอกนี้เอาป่ะ โอ้นี่ไงเพิ่งขึ้นมาสองดอกเล็กอยู่นะ
Sind klein. Schön.
นี่อีกนะโดนกินแล้ว
Ja.
โอ้เห็ดปลวกทั้งนั้นเลยเนาะ เห็ดปลวกพี่ไม้เต็มเลย
Ja, ist ja okay schon.
ปีนี้ขึ้นเยอะเลยนะทุกๆคน
เห็ดปลวกมาแล้ว นี่พี่ไม้ได้ โอ้โหทำไมปีนี้เยอะ
Oh, da viel, hä? Oh, es wird nicht gefressen.
โตไม่ทัน
Ah.
โตไม่ทันหนอน โอ้นี่พี่ไม้นี่นี่
สองดอกโอ้โหนี่จะสวยเลยนุ่น
Oh, nicht, ja. Hat es trocken gehabt, oder was ist da passiert, hä?
เหรอ
Komisch.
แห้งไง
Jetzt ist er so nass.
โอ้โหนู่นอีกนั่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะ เห็นปะ นู่นน่ะ โอ้โห
Mega.
มาสายไปแล้วเนี่ย
Schau mal, wie gross sind, hä? Wie gross die können werden.
นี่เสียอานั้นใคร ถอน
Ja, der ist auch rausgefallen. Mega gross können sie werden.
ใหญ่ได้เลยนะ
Die nehmen wir nicht, oder?
ไหนไม่เอา
Ja? Das ist abgefallen. Was, so viel, hä? Und im Schwarzwald haben wir auch gefunden von denen, oder?
Ja, ganz viel Schatzi. เยอะเลยแหละ ป่าดำก็เคยเจอนะคะ เยอะเลยนะ เห็ดปลวก
Dort, wo sie war, ist Blanca, das war dort in dieser Gegend gewesen.
พี่ไม้บอกเจอ เห็ด มันปู
Voll, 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 voll. Die wohl drauf. Oh, ich muss noch ein schön rausnehmen. Schau mal, schau mal.
โอ้โห
Voll, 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 bis da rauf, bis dort.
เต็มเลยค่ะ ทุกคน เห็ดมันป
Die Blasse.
ู
Die Blasse, hä?
อือฮึ
Oh, ich muss noch ein schön rausnehmen, putzen da. Voll da. Wow, schön dick, schau mal. Hm. Die lassen wir ja klein, oder was?
Ja.
Ja. So, die Knöpfe auch noch stehen lassen. Hm.
เลือกเก็บดอกใหญ่ๆค่ะ ดอกใหญ่อยู่แต่ขาสั้นนะคะ
เล็กเยอะเลยนะ
Krass, so viel hast du noch nie gehabt. Meinst du, geht ausgestorben?
ตรงนี้ไม่เคยเจอเยอะแบบนี้นะคะ ดอกเล็กๆไม่เอาเนาะ
Mhm. Ja.
ให้โตอีกหน่อย
อาทิตย์ที่แล้วก็มาดูนะคะ แต่ขึ้นอยู่แค่2ดอก
Ja.
เดี๋ยวข้างบนนี้
ไม่คิดนะคะว่าจะขึ้นเยอะแบบนี้ เร็วมากเลยนะ
Stehen kann man fast nicht raus, gell?
ขาสั้นไง ขาสั้นมากนะ
Sind fast wie Ding. Stoppel. Immer Stoppel.
เนี่ยโอนิชาเหยียบแบนแต่เลย
Links.
เดี๋ยวค่ะ สวยเลยนะ
Nimmst den Sack.
อีกดอก สวยมากไม้กัน โอ้โห <laughs> เหลือแต่ขา มีแต่ขา
เห็ดผึ้งแม่มด
นู่นน่ะ กระตูสเต็ดเลย ต่อ
ข้างหน้ามีดอกนึงนะคะนุ่น
โอ้โหสวยเลยนะคะนี่ โอ้โห อะ เหลือแต่หัว นี่คะ นี่ นี่โดนกินไปละนี่เล็ก นี่ก็เล็กอยู่นะนี่นี่
Ja.
อันนี้โอเคนี่ออเดอร์พี่ไมค์
Mhm.
เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ
นั่นเล็กเลยเนี่ย
Lembach.
ไหนโอ้
Wow, das ist rot.
แดงสวยเลยนะ
Oh, ist zeigen, schau da.
มี ไอ้นั่นแล้วนะคะ แบล็คเบอร์รี่นายไม่ใช่ บลูเบอร์รี่ ฮะ นู่นน่ะใช่ป่ะน่ะ นี่ไงโอ้โหเล็กอยู่เนาะ หืม ว้าว ที่เห็นตรงนู้นน่ะแก่แล้วล่ะ ไปดูก่อน อยากจะรู้ว่าขึ้นมาเมื่อไหร่นะแก่แล้วดูดิ นี่ นี่ นี่ก็มีเนี่ยพี่ไม้ตรงนั้นน่ะเจอนี่อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนะคะ สวย
Nicht mehr viel da. <laughs> Viel ist nicht mehr da.
โดนกินเกือบทุกดอก ใช่ป่ะ กลับบ้านแล้วนะคะทุกๆคน วันนี้ก็ได้มาเยอะเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ